จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไง
โอ้ เขาอยู่นครเมื่อวานเนาะ
เขาอยู่
16 74 74นี่เขาตรงๆเลย VIP
ครับ
ตัวลูกตัววิ่ง6กับเขา7กับเขา9กับเขา ถือว่าโอเคอยู่เมื่อวานนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าลาวเป็นไงพ่อลาว
เอ้ามันก็ เขาอยู่เขาหาก็ได้มันหนึ่ง บ่หอดหามันหอดแต่สี่
เออเนาะมันเป็นบ่คักเนาะพ่อเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
ครับหอด มันหอดแต่สี่มันบ่หอดหา
เอาแก้ใหม่แก้ใหม่บ่เป็นหยังเอาฮานอยก่อนพ่อ
ฮานอยกันเถอะ
เอาน้อยก่อนเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวลาวจังเอาเที่ยวรุ่น เอาน้อยก่อนเอาโอเคพร้อมแล้วพ่อ
น้อยวันที่
29
เอ๊ะโตเนาะ
จ้า29วันพฤหัส
น้อยวันที่29
29วันพฤหัส
เขามันก็เขา ตรงนี้มันเขา16 16 74
ที่มันเขาจะๆเลยคือ16 74นี่เขาตรงๆ VIP 66นี่66นี่เขาตัวรูดตัววิ่ง
วันที่ไปออกเก้าว่าไปออกออกน้อย
แม่นพ่อ
เอา อีกตั้งหลักมันก่อน
จ้าจ้าตั้งหลักค่ะเรียกหลัก
89012
89012
ถูกจับคู่ก็3 4 5 6 7
3 4 5 6 7
จับคู่ก็83 84 85 86 87ไปนี่ละ
จับคู่ 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07เอา15คู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
15คู่ พ่อเน้นตัวใดบ่เน้นหลักใดบ่
แล้วมันก็ ผู้ที่รูดก็รูดสุดได้เขาทั้งหาโตเนี่ย
จ้า
แต่ว่ากะสิเฮาจับให้สามหลักเนาะ
จ้า
จับให้890เท่านั้น แต่
890เน้น890เนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดอยากจับต่อไปอีกอะก็เป็นหยังมันจับไปหลายมันก็สิหลาย
จ้า
มันวิ่งรูดหลักมันนี่ ได้หมดทุกหลักนั่นน่ะได้หมดทุกน้อย
แต่ว่าตัวรูดมันก็เข้าทุกมื้ออยู่เนาะพ่อเนาะ
ทุกมือสุดเลยเขาสุดเลย
หมู่บ้านนี่ก็ถือว่าบ่ขาดทุนหมู่บ้านนี่
บ่
มันก็ เลขจับคู่มันก็เข้า16เข้าพิเศษกับเข้า VIP
ครับ
จ้า
39เฮาจับบ่ฮอดก็เข้าเด้นี่เฉพาะคิดก็ได้
เออแม่นอยู่พ่อ เฮาจับบ่ฮอดเก้า
ครับ
จ้า เที่ยวนี้พ่อเน้น8เน้น9เน้น0เนาะ ตัวเจาะตัวหยังนี่พ่อบ่ได้เน้นแม่นบ่
บ่ได้เน้นหรอก
เอาเบิดเลยเนาะ
เพื่อมันหลายน้อยเรียกเล่นเราที่เล่นน้อยได้ก็เล่น
จ้าจ้า
แต่มันเข้าทุกน้อยนั่นละ
สี่น้อยหนูเขียนบอกเขาเจ้าก่อน จัดไปเลยสี่น้อย ตัวรูดตัววิ่งอย่าพับอย่าป๋าเนาะพ่อเนาะ
ตัววิ่งนี่รักหารักนี่มัน สิบ่พลาดดอก
จ้า ให้พิจารณาไผมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะถ้าว่าซั่นก็เอาอยู่ในที่พ่อจับคู่ให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า พ่อมีหยังสิบอกกับ FC บ่
มันก็เข้าหลังมันก็ ถ้าละน้อยเนี่ยมันก็เอาก็ คงจะว่ามันจะออกตัวใดคือมันมีหดทีน้อย
จ้า
ทีน้อยเราก็ มันก็เข้าทุกน้อยอยู่ดอก วิ่งนี่มันก็ลูดสุดตั้งหาคู่หาโตนี่รักมันนี่
จ้า
เข้าเบิดเลยทุกสีน้อยเลยวันนี้ แต่จับคู่ก็ลังน้อยกับเขาแต่ล่างลังน้อยกับเขาแต่บนยุงสั่นละ
ค่ะ
มันบ่พลาดแจ๊กเตียดอกจุดจับคู่ก็แต่อยู่แต่ว่ามัน ตั้งน้อยกับเขาบนลังน้อยกับเขาล่างมากสั่นละ
จ้า
พิจารณาเมื่อครับ ผู้เคยซื้อมากก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะบาททิศทางมันไปยังไดมายังไดก็ได้
ค่ะ
ครับก็มีเท่านั้นละ
จ้าพ่อ
ครับ
จ้า เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนเลขพ่อจักหน้อยหนึ่งเนาะเลขตั้งหลักพ่อมี8มี9มี0มี1มี2ตัวเจาะพ่อมี8มี9มี0ตัวประกบกับ3
ครับ
4 5 6 7เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะเลขจับคู่ของพ่อมี8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 03 04 05 06 07นะคะ นี่แหละค่ะตามนี่ละ15ตัวกลับพร้อม หมู่บ้านนี่ก็เขาพิเศษกับ VIP สำหรับมือนี้สิเขา น้อยใดท่านผู้ชมก็ติดตามมึงเนาะค่ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็ จัดเลย นะคะ สำหรับฮานอยของพ่อพรมก็มีตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะคะ ท่านใดที่เขามาพบพ่อถ้ามักกะจัดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าขัดกะผ่านบ่เป็นหยังเพราะว่าตัวเลขแนวทางมันกะพ่อก็เฮ็ดตามสูตร นะคะจักมันสิออกตัวใดเฮาก็บ่รู้จักเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อนึงเฮ็ดการบ้านอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อคะสำหรับคลิปนี้หนูก็ขอ จบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชม FC ได้เป็นแนวทางได้ไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะพ่อคะเดี๋ยวหนูโทรหาใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ